โอ๊ย ตอนเนี้ย ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นห้องน้ำหญิงเลยนะ ถ้าดูสิ ส้วมมันแตก เอ๊ะ เรามาทำอะไรที่นี่เนี่ย รีบออกไปจากที่นี่กันดีกว่า ดูเหมือนว่าประตูจะไปไม่ได้สิ เราต้องหาทางอื่นแล้วอะทำยังไงดี เอ๊ะ ห้องน้ำอะไรอะทำไมมีทีวีอยู่ในนี้ด้วย แล้วก็รอยเท้าประหลาด ของใครก็ไม่รู้อะดูสิ กระจกก็เป็นรอยร้าวด้วย มีคำแนะนำบอกว่าให้เรา punch me ต่อยมันออกไปเหรอ โอเค ฮะ นี่มันห้อง อะไรอะทางไปที่ไหนเนี่ย แปลกตาชะมัดเลย ทางลับของใครกันน่ะ ใครเป็นคนสร้างทางพวกนี้ขึ้นมา ตายละ ฉันจะออกจากที่นี่ให้ได้ ดูเหมือนว่ามันจะพิลึกกึกกือไปหน่อยนะ ทำไมมันมีสารหนืดอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย ดูสถานที่นี้สิ อะไรกัน Looking for button อย่างนั้นน่ะเหรอ หาปุ่มอย่างนั้นน่ะเหรอ อ๋อ ขอบใจนะ ที่บอกทางฉันไว้ แต่เดี๋ยวก่อน นี่มันอะไรอะโอ้เราอยู่ชั้นใต้ดินอย่างนั้นน่ะเหรอ แปลกชะมัดเลยฮะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ใครพาฉันมาที่นี่เนี่ย อุ๊ยตายแล้ว มีดแหลมคมเล่มใหญ่ ตะปูเล่มใหญ่ อะไรกันน่ะ เส้นทางเนี้ย โอ้อะมือยักษ์อะไรอะน่ากลัวชะมัดเลยอ้าตัวอะไรเนี่ย ซอเหรอ ฉันเคยเห็นแต่ในทีวีนะ ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย มันจะเป็นความฝันเลยอะ อะไรกันเนี่ย เสียงอะไรโอ๊ย มันตามมาอีกแล้วอะ โอ๊ย น่ากลัวชะมัดเลย ฉันอยู่ไม่ได้แล้วที่เนี่ย ต้องรีบหาทางออกด่วนเลย แต่ว่าฉันจำได้นะเมื่อคืนน่ะ เหมือนว่าฉันจะไปดูคอนเสิร์ต Nicji Minak นะ เอ๊ะ อะไรอะ ทำไมมีแต่ระเบิดเต็มไปหมดเลย อ้า มันเป็นกับดักอย่างนั้นน่ะเหรอ แสดงว่าจะต้องมีปุ่มที่ถูกต้องสินะ โอเค แล้วทางไหนล่ะที่ถูกต้อง อ๋อ ฉันโชคดีจังเลย ตายแล้ว ปืนลูกซองอย่างนั้นน่ะเหรอ แล้วก็มีสายไฟเต็มไปหมดด้วย อย่าบอกนะว่านายคนเมื่อกี้กำลังจะวางกับดักฆ่าเราด้วยอะ นี่มันกี่โมงแล้วนะ ฉันมาเข้าห้องน้ำเมื่อคืนนี่ อะไรกันเนี่ย นั่นมันนายคนนั้นนี่ เขาเป็นปีศาจเหรอ อะไรอะ มือปริศนาอะไรเนี่ย เฮ้ย อ๋อ ฉันรู้สึกว่าฉันจำได้แล้ว ฉันดูคอนเสิร์ต Nicji Minak เสร็จแล้วนี่นา แล้วฉันก็มาเข้าห้องน้ำ แต่ไม่คิดว่าจะถูกจับตัวมาซิ มันเป็นที่ห้องน้ำที่ไหนก็ไม่รู้อะ อะไรเนี่ย มีดเล่มใหญ่ แย่เลยอะ ทางไหนกันนะทางออกเนี่ย โอ๊ย มันจะพาเราไปที่ไหนกันนะ มีกับดักเต็มไปหมดเลยอะ ฮะ ต้องใช้แท่นไม้นี้ด้วยเหรอ พวก คนเหล่านั้นก็คงจะ ประสบปัญหาเหมือนฉันแน่ๆเลย อะไรกันเนี่ย อันสุดท้ายแล้วสินะ โอเค นี่มันห้องอะไรอ่ะ ค้นหาอะไรบางอย่างเหรอ แปลกชะมัดเลย นี่ไงฉันเจอแล้ว โอเค ต้องขุดใช่ไหม เหมือนกับว่านายคนนั้นกำลังจะล้อเล่นกับเราอยู่ แต่ว่า ถ้าเราไม่หลงกลแล้วก็ เราก็คงไม่เป็นอะไรสินะ อึ๊บ ฮึบ อะไรอ่ะ มันไปได้เหรอ อึ๊บ อึ๊บ นี่เราหล่นลงมาไกลขนาดไหนเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ อ๋อ โอเค โอ๊ย ฉันเริ่มหิวน้ำแล้วล่ะ ตอนเนี้ย มีเครื่องดื่มไม่ดื่มด้วยเหรอ มันจะรู้ใจฉันมากเกินไปแล้วนะเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ มันทำให้เรามีพลังงานด้วยเหรอ โอเค ก็ดี อึ๊บ แล้วมันจะให้เราไปที่ไหนเนี่ย อึ๊บ เอ๊ะแต่ว่า เหมือนว่าที่นี่ มันจะเป็นเหมือนบ้านของใครสักคนหนึ่งเลยอะ เหมือนบ้านยักษ์ใครเลยอะ โอเค อะไรกันเนี่ย คุกสุดท้ายเหรอ ดูเหมือนว่าเราจะต้องต่อสู้กับใครกันนะ โอ้ยนะคนนั้น มันเข้ามาแล้วอะเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรอะ แกเป็นใครกันเนี่ย อ้า โอ้ย บิลลี่เหรอ ฉันไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลยอะนะ อ๋อ อย่าเข้ามาจะได้ไหมเนี่ย ตายซะเถอะ แย่จริงๆเลยอะ อุ้ยรถของมันนี่ โอเค ฉันจะขับรถคันนี้ออกไปที่ ปลอดภัยนะ <sighs> ดูเหมือนว่าฉันจะออกมาจากสถานที่บ้าๆนั้นไปแล้วนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย ฉันจะกลับไปดู Nicji Minak ต่อแล้ว